วันที่ 21 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ โรงแรมกรุงศรีริเวอร์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยกองการเจ้าหน้าที่ จัดการฝึกอบมีโครงการฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพ พัฒนาข้าราชการตามสมรรถนะและการเป็นผู้นำที่ดีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยนางสมทรง พันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นายพันเลิศ มีวุฒิสม เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม และนายสาธิต พันชอุ่ม ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยได้รับเกียรติจากพจจาน ออ่าง ชนินทร์ ราชมณีเป็นวิทยากรในการบรรยาย ซึ่งวัตถุประสงค์ขององค์การจัดทำโครงการ เพื่อให้บุคลากรความรู้ความเข้าใจ และมีความสามารถทางการบริหารงานที่เหมาะสมกับตำแหน่งมุ่งเน้นการเป็นผู้นำ เสริมสร้างพัฒนาศักยภาพให้มีทักษะภาวมีความสามารถ ในการแก้ไขปัญหาการตัดสินใจตลอดจนสร้างสรรค์และคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ มีการโน้มน้าวสร้างแรงจูงใจสร้างวิสัยทัศน์ที่ดีและสนับสนุนการเปลี่ยนบทบาทสำคัญในเส้นทางอาชีพ ผลักดันและขับเคลื่อนภารกิจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสมกับองค์กร เพื่อให้การปฏิบัติราชการและการบริหารราชการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บัญชาข่าว BC News รายงาน